ร้องเสียงดียอมรับว่าคิดจะกลับสวีเดนค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามสำหรับเขาคนนี้ หลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาเขามีผลงานเยอะแยะมากมาย คือหนุ่มโจนัสค่ะ ไปร่วมรายการโต๊ะหนูแหม่ม ดำเนินรายการโดยหนูแหม่มสุริวิภา โดยเจ้าตัวเองก็เผยข่าวที่ถูกเมาส์ว่าตกอับเป็นอย่างไร เอาเป็นว่าไม่ปฏิเสธดีกว่าครับ ผมยอมรับเพราะว่าเราตกต่ำแค่ไหน มีทางเดียวคือโควิดเนี่ย ไม่มีอะไรที่คาดเดาได้ครับ และค่อนข้างที่จะหดหู่เลยทีเดียว พอใช้จ่ายเอาเงินเก็บมาก็ใช้ก่อน เราไม่ได้วางแผนอะไรกันกับตรงนี้เลย อีกอย่างมันก็มีการซ้ำเติม นอกจากงานไม่มีทิศทาง การหารายได้มันก็ไม่มี มันก็หายไป และยังคงอยู่บ้านคนเดียว ยิ่งซ้ำตอกย้ำเข้าไปอีกเรื่องเก็บเงินก็มีติดบ้าง แต่ตอนนี้ก็เริ่มขยับขยาย ใช้คืนแล้ว ซึ่งก็ต้องมีการหยิบยืมได้ส่วนหนึ่ง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผย พร้อมกันนี้นะคะ ในเรื่องของการกลับประเทศเจ้าตัวก็บอกว่ายังไม่กลับสวีเดน ชาวสวีเดนก็มีสิทธิบางอย่างเกี่ยวกับสวัสดิการ สารภาพว่าคิดเหมือนกัน ถ้าอีกหน่อยคงเก็บกระเป๋า เพราะสุดท้ายเราก็ต้องอยู่ได้อยู่รอดก็มีแอบคิดอยู่ว่ามันใช่ไหม อยู่ไปก็เสียขวัญกำลังใจ แต่มันคิดไปแป๊บเดียวมันก็มีทางไปอยู่แล้ว ซึ่งมีสิ่งที่เข้ามาในกำลังใจ มีมากมายในช่วงนี้ก็เพิ่มเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งคือช่วงโควิด ครบรอบ ยี่สิบ ปี โจนัสเองที่อยู่ในวงการก็เกิดไอเดียว่าจะทำผลงานบางอย่าง ทำคอนเสิร์ตฉลอง แต่เมื่อทำไม่ได้ก็ต้องมีวิธีไป บังเอิญว่ามีจังหวะได้งานผลิตสื่อโฆษณาให้กับประเทศลาวพอดี ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ